ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีมีนนะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึง สิ้นเดือนเป็นอย่างไรนะคะ ชาวราศีมีน ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีมีนนะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึง วันสิ้นเดือนนี้เป็นอย่างไรนะคะ การงานธุรกิจการเงินความรักของ ชาวราศีมีนค่ะ ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศี มีนนะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงสิ้นเดือนเป็นอย่างไร การงานธุรกิจ การเงินความรักนะคะ ชาวราศีมีนได้ไพ่9ดาบ สเตรงนะคะ แล้วก็10ถ้วย ชาวราศีมีนมีสิ่งที่ต้องระวังนะคะระวังอาจถูกหลอกถูกโกงนะคะ ให้ระวัง ไม่ว่าเรื่องเงินเรื่องงานธุรกิจการทำธุรกรรมใดๆก็ตามนะคะ ชาวราศีมีนนะคะ ต้องทำเป็นลายลักษณ์อักษรให้ชัดเจนนะคะ ให้ถูกต้องตามหลักกฎหมายตามหลักศีลธรรม หาพยาน เซ็นควบคู่กำกับไปด้วยนะคะ ธุรกรรมอะไรก็ตามโดยเฉพาะการเงินต้องมีลายลักษณ์อักษรเป็นสัญญาที่ชัดเจนนะคะ อย่าใช้ปากเปล่าเด็ดขาด คุณมีโอกาสถูกหลอกถูกโกงนะคะ ใครจะถูกหลอกหรือโกงถูกโกงมากน้อยแค่ไหนขึ้นกับบุญกุศลที่คุณทำมาด้วยนะคะ ตอบไม่ได้ การทำนายเป็นการทำนายโดยรวมนะคะ เราจะชี้ชัดเจาะจงไม่ได้นะคะ การทำนายเป็นการทำนายโดยรวม เราจะชี้ชัดเจาะจงไม่ได้ ถ้าสมมุติคุณมา ให้เราทำนายส่วนตัว เราจะสามารถชี้ชัดเจาะจงได้นะคะ แต่ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้คือเป็นการของ ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีมีนก็คือสิ่งที่ต้องระวังก็ต้องระวังไว้บ้างนะคะก็เหมือนกับต้องระวังคือแค่นั้นแนะแนวทางว่าสิ่งที่คุณต้องระวังคุณก็ต้องระวังอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าดวงชะตาของชาวราศีมีนมีโอกาสถูกหลอกถูกโกงนะคะ คุณจะมีปวดหัวมีปัญหาเกี่ยวกับ เรื่องธุรกรรมต่างๆดังนั้นคุณต้องทำให้มันรัดกุมชัดเจนแล้วก็ถูกต้องตามหลักกฎหมายตามหลักศีลธรรมนะคะ มันจะเหมือนเป็นแนวทางในการที่ว่าป้องกันไม่ให้มันเกิดจะดีกว่าประมาณนี้นะคะแต่เราเจาะจงไม่ได้ว่าใครจะถูกโดนถูกหลอกเรื่องความรักใครจะถูกโกงเรื่องการเงินหรือใครจะถูกเรื่องโกงเรื่องธุรกิจอะไรเงี้ยเราตอบไม่ได้เพราะว่ามันเป็น ดวงชะตาโดยรวม นะคะโดยรวมของชาวราศีมีนนะคะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงสิ้นเดือนนะคะ คือเราเจาะจงไม่ได้นะคะ คือไพ่มันขึ้นมามันก็เราก็จะอธิบายตามเนื้อไพ่ที่มันขึ้นมานะคะแล้วก็เรื่องการงานธุรกิจ ชาวราศีมีนเนี่ย จะต้องทำด้วยตัวเองลงมือทำด้วยตัวเองนะคะคุณถึงจะประสบความสำเร็จคุณถึงจะมั่นคงมั่นคงนะคะถ้าคุณรอให้คนอื่นมาช่วยมาคอยช่วยเหลือสนับสนุนอะไรคุณเนี่ยคุณจะรอไม่ได้เหมือนคุณไม่ค่อยได้อะ หวังให้คนอื่นช่วยเหลือมันไม่ค่อยได้ชาวราศีมีนนะคะช่วงนี้ชาวราศีมีนคาดหวังให้ลูกให้ญาติให้พี่น้องให้แฟนหรือให้เพื่อนฝูงหรือให้หัวหน้าเจ้านายผู้บริหารช่วยอะไรอย่างเงี้ยบางทีคุณเป็นเจ้าของกิจการ หรือแม้แต่คุณเป็นลูกน้องหัวหน้าพนักงาน หวังให้หัวหน้าช่วยหวังให้เพื่อนร่วมงานช่วยเงี้ยมันจะไม่ค่อยได้ไม่ได้คุณต้องลงมือทำเองนะคะไม่ว่างานหรือธุรกิจชาวราศีมีนต้องลงมือทำด้วยตัวเองแล้วคุณจะมั่นคงและก็ประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวเองนะคะชาวราศีมีนคุณอย่าไปรออย่าไปคาดหวังกับคนอื่นเด็ดขาด นะคะคุณอย่าไปรอหรือไปคาดหวังว่าคนนี้เขาจะทำให้คุณคนนี้เขาจะเดินเรื่องให้คุณคนนี้คุณเชื่อใจได้คุณไว้ใจได้อย่าคิดอย่างนั้นเด็ดขาดนะคะชาวราศีมีนให้ชาวราศีมีนคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างฉันต้อง ดูแลควบคุมกำกับและก็ลงมือทำด้วยตัวเองให้ดีที่สุดเพราะว่าดวงชะตาของชาวราศีมีนมีโอกาสถูกหลอกถูกโกงนะคะดังนั้น คุณต้องลงมือทำด้วยตัวเองนะคะให้ดีสุดเอกสารทุกอย่างที่มันผ่านมือคุณเข้ามาคุณต้องหาเวลาตรวจให้มันละเอียดถี่ถ้วนถ้าข้อไหนสิ่งไหนมันไม่ชัดเจนมันไม่ถูกต้องมัน คลุมเครือมันไม่ชัดเจนคุณต้องคุยกับ แล้วก็ต้องแก้ดำเนินเอกสารใหม่ให้มันชัดเจนนะคะอย่าให้มันคลุมเครือนะคะเพราะว่าถ้ามันมีปัญหาทีหลังมันจะสร้างปัญหาให้กับคุณถ้ามันไม่ชัดเจนมันไม่ถูกต้องมันคลุมเครือมันจะมีปัญหาทีหลังตามมาดังนั้นชาวราศีมีนนะคะช่วงนี้ให้ระวังเรื่องถูกหลอกถูกโกงนะคะมีโอกาสย้ายไม่รู้ย้ายงานย้ายธุรกิจย้ายถิ่นฐานย้ายครอบครัวตอบไม่ได้มีโอกาสที่จะโยกย้ายการงานธุรกิจครอบครัวหรือถิ่นฐานไปตั้งหลักที่ใหม่อะไรก็ไม่รู้นะคะคือเราบอกได้แค่เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะมีการโยกย้ายคุณต้องดูอริยบท ชีวิตของคุณณตอนนั้นอะณตอนปัจจุบันเนี่ยอริยบทชีวิตของคุณเป็นไงบางคนมีโอกาสที่จะโยกย้ายงานเพราะว่าอะไรอาจจะโยกย้ายตำแหน่งก็ได้หรือบางคนอาจจะโยกย้ายถึงขั้น ฉันลาออกฉันเปลี่ยนงานดีกว่าอันนี้ก็มีโอกาสเหมือนกันนะคะหรือบางคนทำธุรกิจตัวนี้แล้วมีโอกาสโยกย้ายที่จะไปทำตรงนู้นตรงนี้เพิ่มหรือเปิดขยายสาขาเพิ่ม ใครจะโยกย้ายไปในทิศทางที่ดีหรือใครจะโยกย้ายไปในทิศทางที่ไม่ดีอันนี้ขึ้นอยู่กับบุญกุศลที่คุณทำมานะคะ เราตอบไม่ได้แต่คุณต้องดูอริยบท ชีวิตของคุณเป็นสำคัญนะคะว่า ชีวิตของคุณมีอริยบทณตอนนี้เป็นอย่างไรหรือบางคนกำลังทำธุรกรรมเอกสารอะไรอยู่บางอย่างคุณรู้สึกมันทำแม่งทำแม่งคุณมีลางสังหรณ์คุณคิดไว้เลยว่าคุณมีโอกาสถูกหลอกถูกโกงดังนั้นคุณต้องให้ละเอียดถี่ถ้วนที่สุดเอกสาร ทำธุรกรรมอะไรก็ตามห้ามพูดปากเปล่า นะคะห้ามตกลงกันปากเปล่าให้เซ็นสัญญากันเป็นลายลักษณ์อักษรเลยจะดีที่สุดนะคะเพื่อป้องกันปัญหาต่างๆที่จะตามมาทีหลัง แต่เหมือนที่บอก แม้แต่คุณทำงานหรือทำธุรกิจนะคะชาวราศีมีนคุณจะหวังพึ่งคนอื่นไม่ได้คุณต้องพึ่งตัวเองเป็นหลักณตอนนี้นะคะ คุณจะพึ่งหัวหน้าพึ่งลูกน้องพึ่งพนักงานพึ่งผู้จัดการพึ่งผู้บริหารหรืออะไรไม่ได้คุณต้องช่วยเหลือตัวเองเป็นหลักนะคะคุณแข็งแกร่งคุณทำได้คุณเชื่อมั่นในตัวเองอยากให้ชาวราศีมีนเชื่อมั่นในตัวเองเชื่อมั่นในความรู้ความสามารถของตัวเองว่าคุณทำได้ คุณทำได้ถ้าคุณลงมือทำแล้วคุณจะประสบความสำเร็จและก็มั่นคงได้ด้วยตัวเองนะคะ คุณจะมี ทุกสิ่งทุกอย่างพร้อม เข้ามาในชีวิตทุกสิ่งทุกอย่างการเงินการงานธุรกิจความรักครอบครัวทุกอย่างมันจะพร้อมเข้ามาหาคุณมันจะมั่นคงมันจะประสบความสำเร็จในเรื่องการงานหรือธุรกิจแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเหมือนที่บอกคุณต้องลงมือทำด้วยตัวเองนะคะ อย่าคาดหวังกับคนอื่นนะคะ การเงิน ก็เหมือนกันระวังมีโอกาสถูกหลอกถูกโกงเหมือนกัน คือเหมือนที่บอกราศีมีนช่วงนี้ระวังมีโอกาสถูกหลอกถูกโกงไม่รู้เรื่องการเงินการงานธุรกิจหรือความรักอะไรไม่แน่ใจแล้วแต่ดวงชะตาของแต่ละคนว่าจะโดนเรื่องอะไรนะคะบางคนอาจจะถ้าดวงไม่ดีหน่อยทำกรรมไม่ดีมาเยอะหน่อยอาจจะโดนเยอะ <laughs> อะไรเงี้ยหลายเรื่องเลยถ้าคนไหนทำบุญทำกุศลมาเยอะนะคะเหมือนมันหนีกรรมอ่ะมันก็ทุเลาเบาบางเล็กๆน้อยๆประมาณนี้นะคะมันชี้ชัดเจาะจงไม่ได้นะคะจะให้เราชี้ละเอียดเจาะจงเนี่ยมันต้องดู ดวงชะตาตัวต่อตัวเลยนะคะอันนี้แจ้งไว้ก่อนนะคะ แต่สิ่งที่ ก็คือเหมือนกับว่าการเตือนให้ระวังคุณก็ต้องระวังแค่นั้นนะคะดีที่สุดป้องกันตัวเองไว้ดีที่สุดนะคะ เรื่องการเงิน ถ้าทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีแล้วเงินก็เหมือนกันคุณจะหาเงินมาได้ด้วยตัวเองนะคะคุณจะไปรอคอยเงินก้อนนู้นก้อนนี้จากคนนู้นคนนี้คนนั้นเข้ามาช่วยหรือให้คุณอันนู้นไอ้นี่อย่าไปคาดหวังคุณต้องพึ่งน้ำพักน้ำแรงตัวเองคุณถึงจะได้เงินมา แต่เมื่อคุณได้มาแล้วคุณจะ สามารถเก็บเงินก้อนนั้นนะคะเก็บไปเรื่อยจนสร้างความมั่นคงมั่งคั่งความสำเร็จในชีวิตของคุณแล้วชีวิตคุณจะเพียบพร้อมนะคะ เข้าสู่เรื่องความรักความรักเหมือนกันนะคะดวงชะตาของท่าน มีโอกาสที่จะโดนหลอกคนที่มีคบกันเป็นแฟนอยู่หรือแต่งงานนะคะสถานการณ์ไหนก็ตามนะคะแม้แต่คนโสดคนโสดก็มีโอกาสที่จะโดนหลอกเหมือนกันเรื่องความรักนะคะคุณมองคนที่จะเข้ามาใจเย็นๆไม่ต้องจะรีบร้อนเรื่องความรักนะคะ ค่อยๆดูค่อยๆพิจารณาคนนี้เข้ามาแบบไหนหรือคนที่คบเขาคุณคบเขาอยู่เนี่ย คุณจะมีสัญชาตญาณตังหงิดตังหงิดคุณจะรู้ด้วยตัวคุณเองนะคะแค่ว่าคุณจะใส่ใจหรือไม่ใส่ใจ <laughs> บางครั้งอย่าเอาความรักให้เขาจน ตาบอดจนมืดมัวจนมองไม่เห็นว่าเขากำลังจะเข้ามาหลอกแต่คุณอย่าหลอกตัวเองนะคะถ้าคุณรู้ว่าเขาจะเข้ามาหลอกให้คุณหยุดความสัมพันธ์ซะ หรือพูดกับเขาตรงๆก็ได้ว่าเราไปต่อกันไม่ได้นะเราหลายเรื่องเราไม่ตรงกันอะไรเนี่ยก็ต้องบอกเขาไปเลยนะคะให้ชัดเจนไปเลยนะคะไม่ต้อง ถ้าคุณยัง ปล่อยไว้ยัง เหมือนเป็นการดึงเจ้ากรรมนายเวรไว้นะคะถ้าคุณยังดันทุลังไว้นะคะคุณก็จะเป็นการดึงเจ้ากรรมนายเวรไว้นะคะ อันนี้คือสิ่งที่ต้องระวังนะคะสำหรับชาวราศีมีนเรื่องความรักด้วยนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่เก่งมีดีแล้วเก่งในตัวเองค่อนข้างหาคู่ยากด้วยนะชาวราศีมีนนะคะช่วงนี้คุณจะหาคู่ยากหาแฟนยากคุณเก่ง <laughs> คุณมีดีอยู่ในตัวเองนะฉันพึ่งตัวเองได้ฉันไม่ต้องไป ให้ใครมาฉันสร้างความสุขได้ด้วยตัวเองฉันหาเงินได้ด้วยตัวเองฉันทำงานหาเงินได้ด้วยตัวเองฉันทำธุรกิจได้ด้วยตัวเองดังนั้นชาวราศีมีนช่วงนี้ก็เลยรู้สึกว่า จะหาคู่ยาก <laughs> จะหาคู่ยากใครเข้ามาก็ไม่ถูกใจไม่ถูกสเปคหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ก็ไม่เป็นไรค่ะมันเป็นแค่ช่วง ดวงชะตาของแต่ละคนอ่ะมันจะพลิกผันเปลี่ยนไปเรื่อยนะคะมันจะ ราบรื่นหรือเป็นเส้นตรงตลอดไม่ได้หรือบางคนจะขึ้นตลอดหรือบางคนจะลงตลอดก็ไม่ได้มันมีทุกอย่างมันมีโอกาสเปลี่ยนแปลงนะคะ มันเป็นสัจธรรมในโลกนี้ความแน่นอนคือความไม่แน่นอนนะคะให้คุณคิดแค่นั้นแล้วคุณจะมีความสุขใช้ชีวิตของคุณให้มีความสุขนะหาความสุขได้ด้วยตัวเองอยากกินอะไรกินอยากไปเที่ยวไหนไปอยากทำอะไรทำนะคะแต่ให้มันถูกต้องตามหลักกฎหมายหลักศีลธรรมอย่าไปทำให้คนอื่นเดือดร้อนหรือตัวเองเดือดร้อนแค่นั้นก็เป็นพอนะคะ บั้นปลายถ้าชีวิตคู่ นะคะคู่ไหนที่ไม่ได้มีปัญหานะชีวิตคู่จะมีความสุขมากราบรื่นช่วยเหลือซึ่งกันและกันทั้งเรื่องการงานธุรกิจการเงินเหมือนเป็นที่ปรึกษาคอยประคับประคองแล้วก็เหมือนเดินไปด้วยกันนะคะคู่ไหนที่ไม่มีปัญหานะก็จะเดินไปด้วยกันชีวิตคู่ก็จะมีความสุขราบรื่นดีใครที่อยากมีบุตรก็มีโอกาสที่จะมีบุตรนะคะ ถ้าใครคบกันเป็นแฟนอยู่ถ้าชีวิตราบรื่นความรักราบรื่นไปได้ด้วยดีไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรถ้าคุณยังไม่อยากมีบุตรคุณหาวิธีป้องกันนะคะชาวราศีมีนย้ำนะคะชาวราศีมีนต้องระวังมีโอกาสถูกหลอกถูกโกงมีโอกาสโยกย้ายการงานธุรกิจการเงินหรือย้ายถิ่นฐานตอบไม่ได้นะคะ สิ่งต่างๆที่จะได้มาความสำเร็จความมั่นคงมั่งคั่งต่างๆคุณต้องทำและก็สร้างด้วยตัวเองนะคะชาวราศีมีนบางสิ่งบางอย่างคุณต้องแข่งขันด้วยซ้ำแข่งขันเพื่อให้มันได้มาโดยเฉพาะเรื่องการงานกับธุรกิจชาวราศีมีนต้องแข่งขันเยอะมากดังนั้นเอกสารธุรกรรมต่างๆต้องรัดกุมชัดเจนนะคะถูกต้องตามหลักกฎหมายตามหลักศีลธรรมนะคะเพื่อป้องกันปัญหาทีหลังที่มันจะตามมานะคะสำหรับคลิปนี้ขอให้ชาวราศีมีนหมั่นทำบุญรักษาศีลห้าสวดมนต์นั่งสมาธินะคะ ทำเป็นประจำสม่ำเสมอนะคะเพื่อหนุนนำให้ดวงชะตาของท่านพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆแล้วก็เปิดทางให้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตค่ะสำหรับคลิปนี้ขอให้ชาวราศีมีนโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ